สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาดูมาชมในช่องในผลหม้อน็อค วันนี้ผมก็จะพามาทำเป็นวงจร ปรับ ลดแรงดัน ไฟที่ออกมาจากหม้อแปลง ก็จะเอามาผ่านไดโอดบิด เพื่อให้มาเป็น ดี ซี หม้อแปลงตัวนี้ก็เป็นหม้อแปลงไอ้ ยู พี เอส คอมเก่าๆที่เก็บมา พอดี บางคนก็จะเอาไปทำเป็นในตัว เครื่องชาร์จแบตก็ได้ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวจะอธิบายให้ดูตัวนี้ ก็คือ ตัวนี้จะมีสายทั้งหมดหนึ่งเส้นสองเส้นสามเส้นสี่เส้น ห้าเส้นหกเส้นด้านนี้จะมีสายหกเส้น อีกด้านนี้จะมีสายสามเส้น ก็คือสายหกเส้นเนี่ย ไอชุดเนี่ยจะพันแล้วก็แท็บ แล้วก็แท็บออกมา แล้วก็จุดสิ้นสุดจะอยู่แค่นี้ แค่นี้ไอ้จุดตรงนี้ ก็จะเป็นเส้นเดียวกันที่พันออกมา ที่หลายๆคลิปผมเคยเอาไปทำ หม้อน็อกให้ดู แต่วันนี้ผมจะมาทำไอ้ วงจรปรับลดแรงดันก็คือ ไฟตัวนี้ เราเอาสายดำ กับสายสีเขียวเนี่ย คู่เนี้ยไฟสองร้อยยี่สิบเข้า แล้วไอ้คู่เนี้ยเก็บไว้ซีลไว้ให้ดีแล้วไฟมันออกมาจากนี้ เนี่ยออกมานี่ก็จะเป็นสิบสามโวลต์ ถ้าเราจะเอาแค่ หกโวลต์กว่าเราก็เอาคู่กลางกับคู่ใดคู่หนึ่ง อันนี้ผ่านไดโอดจาก เอ ซี ก็จะกลายเป็น ดี ซี เดี๋ยวผมจะพาทำวงจร ปรับลดแรงดัน ไอตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์ เอ็ม แอล สามหนึ่งเจ็ด เดี๋ยวจะทำให้ดู ไม่รู้เขาเรียกอะไรเป็นใน ก็จะใช้ เอ็ม แอล สามหนึ่งเจ็ด หนึ่งตัวแล้วก็จะใช้ ตัว R ผมวางทิ้งไว้ไหนเมื่อกี้ อาร์ หนึ่ง เค เดี๋ยวแป๊บนึง แล้วก็จะใช้ อาร์ หนึ่ง เค เข้าไปที่ ขาหนึ่งกับขาสองของไอ้สามหนึ่งเจ็ด คราวนี้ วี อาร์ ไอตัวนี้ผมถอดมาจากเครื่องเก่า พอดีมันเสีย ตามที่จริงจะใช้ขาที่หนึ่ง ขาที่หนึ่งกับขาที่สอง แต่นี้พอมันเสียผมก็เลยใช้ขาที่หนึ่งกับขาที่สามไอขาที่สองกับขาที่สาม พอดีขาที่หนึ่งมันเสีย ไอตัว วี อาร์ นี่ก็จะเข้าขาแรกเลยของสามหนึ่งเจ็ด เชื่อมแค่พออยู่ คราวนี้ไอตัว นี้ผมก็จะใช้เป็นในทรานซิสเตอร์ชนิด เอ็น พี เอ็น ตัวนี้ผมใช้เป็นเบอร์ สามศูนย์ห้าห้า หรือจะใช้เป็นเบอร์อื่นก็ได้นะ ที่เป็นชนิดเดียวกัน เอ็น พี เอ็น เนี่ย พอทำออกมาหน้าตาก็จะอยู่ประมาณเนี้ย ขาที่หนึ่งกับขาที่สองใช้ อาร์ หนึ่ง เค คร่อมไว้ แล้วขาที่หนึ่งต่อมาหา วี อาร์ แล้วสายสีดำนี่ผมจะป้อนไฟลบเข้า เดี๋ยวผมหาสายก่อน แล้วผมจะต่อที่ขาที่สองของไอ้สามหนึ่งเจ็ด เพื่อที่จะต่อมาหาไอ้ขา B ทรานซิสเตอร์ ต่อมาหาขา B ของทรานซิสเตอร์ คราวนี้ขาที่สามของสามหนึ่งเจ็ด ผมก็จะต่อมาหาขา C ของทรานซิสเตอร์ ขา C ก็จะเป็นโครงซิงค์เลย ลักษณะหน้าตาออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ ขาที่หนึ่งมาหา วี อาร์ ขาที่สองมาหาขา B ขาที่สามลงขา C แล้วขา E ก็จะต่อไฟออกไปใช้ เป็นไฟบวก ผมจะใช้เป็นตัว ตัวไอ้สว่านจิ๋ว ไฟบวกก็จะเป็นตัวนี้ ผมก็จะเชื่อมเข้าไปเลย เสียบไฟบวกเข้าไปเรียบร้อย แล้วไฟลบมาจากไหน ไฟลบจะเอามารวมกับ ตัวที่เข้า วี อาร์ ไฟลบที่เข้าขากลางของ วี อาร์ สิบ เค ผมก็จะต่อสายไฟลบที่ออกมาใช้ออกมาจากจุดเดียวกัน คราวนี้ออกจากหม้อแปลง มันจะมี เครื่องหมายบอกอยู่ เครื่องหมายบวก คราวนี้ เอ ซี เอ ซี ฝั่งนี้ตรงข้ามมันก็จะเป็น เอ ซี เข้าออกมาจากหม้อแปลงเข้ามาเนี่ย แล้วเครื่องหมายบวก เครื่องหมายบวกผมก็จะเอาลงที่ขา C เลย หลุด ขาบวกจากหม้อแปลงก็จะเข้าลงไปขา C เลย แล้วขาไฟลบ ขาไฟลบก็จะต่ออยู่ตัวนี้ ตรง ขากลางของหม้อแปลง เอ้ยไม่ใช่ขากลางของไอ้ วี อาร์ อืมแค่นี้อยู่เรียบร้อย อ่ะเดี๋ยวขอขยับให้ดู เดี๋ยวจะใช้มิเตอร์จับให้ดูว่า มันจะได้ไฟอยู่ที่เท่าไหร่ ขออนุญาตขยับขยาย มุมกล้องอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรยังไงก็ต้องขอประทานอภัยอ่ะเดี๋ยวผมจะขอถอดสว่านตัวนี้ออกเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวจะขอวัดให้ดูก่อน ขอขยับเพื่อ ป้องกันการลัดวงจร ไอ้ตัวนี้ เอาออกก่อนก็ได้ ถ้าเราจะทำใช้งานจริงๆก็ ต่อให้มันเป็นกิจลักษณะดีๆ อันนี้ตัว ไฟลบ ผมก็จะใช้ตัวคีบไว้เลย ไฟลบผมขี้เกียจบัดกรีเพราะว่าผม ทำให้ดูให้ชมเฉยๆผมไม่ได้ทำ ใช้จริงจัง นี่ขีดมาไฟบวกเข้าขา สี่ คราวนี้ไฟลบก็จะมารวม รวมกับจุดไฟที่ออกไป กับขากลางของ วี อาร์ ประมาณนี้ จะออกมาไง ขออนุญาตต่อสายตัวนี้ ขออนุญาตคีบตัวนี้กัน คีบตัวไฟลบ สายมิเตอร์มาคีบที่ไฟลบไปเพื่อที่เช็ควัดโวลต์ให้ดู ว่ามันสามารถปรับได้จริงไหม เดี๋ยวผมจะเสียบสายไฟหม้อแปลง ตั้งมิเตอร์ให้ดู แล้วสายไฟบวกก็จะออกมาจากขา E ตัวนี้ ตอนนี้ไฟอยู่ที่หนึ่งโวลต์ เบาที่สุด เบาสุดอยู่ที่หนึ่งโวลต์ แล้วลองเร่งสุดดูว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่ เร่งสุดอยู่ที่สิบโวลต์ เราก็สามารถปรับลดตามที่เราต้องการใช้ได้ อันนี้ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ถ้าเราอยากให้ได้แอมป์มากกว่านี้เราก็ขนานทรานซิสเตอร์เพิ่มขึ้น ขนานทรานซิสเตอร์ถ้าหกตัวก็จะได้อยู่ประมาณสัก สามสิบ ยี่สิบถึงสามสิบแอมป์ประมาณนี้ ตอนนี้ผมเสียบไฟออกมาใช้คอยดู ผมจะปรับ ก็สามารถปรับใช้ได้ตามที่เราต้องการ มันอาจจะมองไม่เห็นเดี๋ยว ผมจะหาอุปกรณ์ตัวไหนดีอ่านี่ เป็น ก็ขยับ ตอนนี้แค่ประมาณแค่ไม่กี่โวลต์เดี๋ยวผมจะปรับเพิ่มขึ้นอีกกัน สามารถเอาไปดัดแปลงใช้งานได้ ก็คือไอ้ตัวนี้สามารถเอาไปทำเป็นพวก วงจรสว่านแบบปรับลดแรงดันได้ แล้วก็เอาไปใช้เป็นใน วงจร หัวแรงหัวแรงไฟสิบสองอ่ะหัวแรง ดี ซี ที่เรา สามารถปรับลดจะให้มันร้อนมากร้อนค่อยอยู่ที่เราเราปรับตัวนี้ ปรับ ให้ไฟออกมาก มันก็จะร้อนมาก ตอนนี้เนี่ย ไฟ จ่ายไฟออกไปที่ หรือว่าจะเอาไปใช้กับพวกเครื่องเสียงก็ได้ อย่างเช่นพวกวิทยุทรานซิสเตอร์ มันก็จะใช้ไฟอยู่แค่ไม่กี่โวลต์เราก็ปรับอ่าเราจะเอากี่โวลต์เราก็ปรับเนี่ย มันอาจจะมองไม่เห็นชัด เนี่ยอย่างเช่นอ่ะ ผมจะเอาไปใช้กับพวกวงจรสามโวลต์ ผมก็จะปรับ ปรับให้มันอยู่แค่สามโวลต์ สามจุดสามจุดเจ็ดอ่ะ สามจุดเจ็ดโวลต์ หรือถ้าเป็นพวกวิทยุสื่อสารวิทยุสื่อสารก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดสอง โวลต์ วิทยุสื่อสาร เจ็ดจุดสอง โวลต์ก็จะ หกโวลต์ เจ็ดจุดสอง หรืออีกเป็นบางรุ่นก็จะเป็น เจ็ดจุดสี่ แล้วก็เพิ่มขึ้นได้ ปรับใช้ได้ นี่จะเป็นพวกวงจรเขาเรียก นั่นแหละสามารถเอาไปใช้ได้หลายๆอย่าง โดยที่ ต้นทุนแค่ไม่กี่บาท ก็จะมี วี อาร์ สิบ เค หนึ่งตัว แต่ตัวนี้ผมไปถอดเอาของเก่ามาคราวนี้ก็ ไอ้ เอ็ม แอล เดี๋ยวจะให้ดูลายวงจร ลายวงจรผมก็จะต่อง่ายๆอันนี้เป็น วี อาร์ สิบ เค ไอ้ตัวนี้เป็น เอ็ม แอล สามหนึ่งเจ็ด และไอ้ตัวนี้ก็จะเป็น อาร์ หนึ่ง เค หรือจะเป็น สองร้อยยี่สิบ เค ก็ได้ก็คือค่ามันก็จะเปลี่ยนไป คราวนี้ไอ้ตัวนี้ ทรานซิสเตอร์ชนิด เอ็น พี เอ็น เราจะใส่สองตัวแล้วแต่เราต้องการแอมป์เท่าไหร่ ใส่สามตัวหรือหกตัวก็ตัวนี้ต้องใส่ซิงค์ระบายความร้อน ไอ้ตัวนี้ก็ต้องใส่ซิงค์ระบายความร้อนแต่ให้เราแยกซิงค์ระหว่างทรานซิสเตอร์กับไอ้ตัวขับเนี่ย นั่นแหละ คราวนี้ วี อาร์ ตัวนี้ ก็ ขึ้นอยู่ที่เราว่าเราจะเอาหมุนซ้ายหรือหมุนขวา เราก็สลับขาตัวนี้ ถ้าเราเอาขาขาหนึ่ง มาเข้า ml สามหนึ่งเจ็ด เนี่ย แล้วขาสองไฟเข้า มันก็จะหมุนขวา ถ้าไฟเข้าขาสอง แล้วออกขาสามก็จะเป็นหมุนซ้ายนั่นแหละ แต่ที่ผมประกอบเนี่ยมันจะเป็นหมุนซ้าย เพราะว่า มันเสียข้างหนึ่ง ไอ้ข้างที่จะหมุนขวาเนี่ยมันเสีย ผมก็เลย ทำเป็นหมุนซ้าย นั่นแหละ มันก็เอาไปใช้ได้ง่ายๆ หรือไอ้ตัวเนี้ยจะไปทำเป็นที่ชาร์จแบตก็ได้ หรือเราจะอัปเกรดเพิ่มคาปา เอาไปใส่พวกเครื่องเสียงก็ได้นั่นแหละ ทำ สามารถใช้ได้หลากหลาย แต่คิดว่าดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ สิ่งใดที่ ผิดพลาดไปก็ประทานอภัย ภาพอาจจะไม่คมชัดเท่าที่ควร ก็ต้องขอประทานอภัย อ่ะ ยังไงก็ ขอบคุณที่เข้ามาดูมาชม สวัสดีครับ